สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ เอางัวออกคอกกัน งัวไปเล็มหญ้านำท่ง ไป ไป ย่าง ย่าง พู้น อีตาเว็นกำลังสิโผล่ขึ้น บ่แม่นโผล่ กำลังสิโผล่ โผล่แล้ว ไผ่ ไผ่ งามตา ไป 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 ไปท่งเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ อีตาเว็นขึ้นแล้ว ไปเร็วๆ เร็วๆ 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 ย่าง โอ้ย ฟ้าว ย่างลูก ย่าง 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 เร็วๆ ไป ย่าง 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 มา ไป ไป มา เร็ว เร็ว ตามมา ตามมา พู้น เห็นบ่ หมู่เขาอยู่ท่งพู้น เห็นบ่ พู้น เร็วๆ เร็วๆ ฟ้าวไปหาเล็มหญ้ากินหญ้าเร็วๆ ย่าง ฟ้าวย่าง ฟ้าวย่าง เร็วๆ มา ไป ไป มา เร็ว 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 ย่าง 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 แนมเบิ่งเขาก็ฟ้าวย่างแหน่ติล่ะ พู้น หมู่เขาแล่นโด่งๆ อยู่ทางพู้น เร็วๆ เร็วๆ หญ้าถืกหมอกกำลังงามๆ อ่อนๆ เร็วๆ ลูก ฟ้าวสิได้กิน บรรยากาศยามมื้อเช้าก็จั่งซี้ล่ะครับ เสียงนกเสียงกาฮ้อง เอางัวออก หมอกยังบ่ทันจางเลยพู้น หมอกยังหนาอยู่ ขาวๆ ขุ่นๆ บ่แม่นหยังเด้นั่น หมอก มาเร็ว มาเร็ว ตามมาเร็ว เร็ว มา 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 ตามมา ตามมา มาฮอดท่งแล้วครับ ก็สิปลูกแถวนี้ล่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ